พี เก้าสิบห้า รับสร้างบ้านหรู บ้านพรีแฟบสไตล์โรมัน อันดับหนึ่งเรื่องบ้านพรีแฟบสไตล์โรมัน บ้านพรีแฟบเฮาส์สุดหรูหรา สไตล์โรมันบรรยากาศอิตาลี เราคือมืออาชีพเรื่องบ้านสำเร็จรูปมาตรฐานสูงระบบพรีแฟบ พี เก้าสิบห้า เป็นที่รู้จักกันดีในวงการถึงความโดดเด่นของงานสถาปัตยกรรมภายนอกที่หรูหรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร เป็นที่ยอมรับจากลูกค้าที่หลงใหลบ้านแนวตะวันตกมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราประสบความสำเร็จในการสร้างบ้านหรูที่รวดเร็วทันใจ สามารถคุมงบประมาณ กำหนดวันเข้าอยู่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเนรมิตเรื่องบ้านให้เป็นเรื่องง่าย แถมยังติดตั้งเสร็จในหนึ่งวัน เราคือบ้านทางเลือกของลูกค้าผู้หลงใหลในความคลาสสิกของบ้านสไตล์โรมันในราคาที่จับต้องได้ สุดยอดนวัตการสร้างบ้านแห่งอนาคตที่ไม่ใช่แค่ความสวยหรูหราเพียงอย่างเดียว เรายังเน้นเรื่องของวัสดุและคุณภาพบ้านที่ต้องมีความแข็งแรงทนทานเป็นหลัก เราสามารถเนรมิตให้คุณได้ เพียงมาที่ พี เก้าสิบห้า